สวัสดี แฟนๆ เพื่อนๆน้องๆหลานๆ มีความสนใจก็ วันนี้จะขอ ขายเรือสักวันหนึ่งขายสินค้าสักวันหนึ่ง <laughs> เรือกระแชงไทย อู่ต่อเรือจำลองไม้มงคลเพชรนาวี ขนาดความยาว 0.35 เซนติเมตร ยาว 35 เซนนะ ฟุต ฟา ทำจากไม้มงคลโบราณทั้ง5ชนิด ผ่านพิธีการเชิญแม่ยานางลงประทับเรือทุกลำราคารวมส่งถึงที่ลำละ 2,000 นี่เรือประมงไทย นี่เรือประมงไทยอู่ต่อเรือจำลองไม้มงคล ทั้ง5เพชรนาวี YouTube ประจวบสุวรรณโชติศาตร์แห่งนาวา ความยาว 0.35 เซนติเมตรฟุตฟานั่นแหละ ทำจากไม้มงคลทั้ง5ชนิด ทุกลำผ่านพิธีการอัญเชิญแม่ยานางลงประทับเรือ ทุกลำ ราคารวมส่งถึงที่ก็ลำละ 2,000 รับของภายใน 7 วันหลังจากสั่งทำ อันนี้ครับตามนี้เลย เรือทุกลำ ก็ เวลาจะส่งงานหรืออะไรเนี่ยจะทำพิธีหมด นะแต่มันก็ไม่ได้ทำทีละลำสองลำทำทีเป็นชุด นี่อะไรเรือประมงไทยเหมือนกัน เรือไทยเป็นชุด นะครับสนใจก็นั่นแหละกลิ้งกลางมา ที่ใต้คลิปนั่นแหละ 0879149364 อันนี้เรือแท็กซี่ไทย อู่ต่อเรือจำลองไม้มงคลทั้ง5เพชรนาวี YouTube ประจวบสุวรรณโชติศาตร์แห่งนาวา <coughs> ความยาว 0.35 ก็ ฟุตฟาทั้งทุกนั้นนะที่ให้ดูเนี่ยเพราะว่ามันจะเริ่มเป็นสงกรานต์แล้วสงกรานต์ก็จะซื้อเป็นของฝันมั่งอะไรมั่งเนี้ยนะ รีบจำหน่าย ก็อยู่ในลำละ 2,000 นะส่งถึงที่นี่ครับ ส่งถึงที่ นี่เรือสำเภาจีนสมัยรัชกาลที่3อู่ต่อเรือจำลองไม้มงคลสมัยรัชกาลที่3ส่งมานี้ส่งอย่างนี้แหละ ที่เข้ามาสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัวนะฮะ ก็คือ <coughs> การสั่งทำเนี่ย <coughs> ก็จะรับของในภาย7 วัน ส่งให้ถึงที่ นะ นี่การไหว้โขนไหว้นางเรือเนี่ยเชิญแม่นางลงเรือ นะทำพิธีแล้วมันรู้สึกมันขลังดี มันมีความสุข กับของที่เราไว้ในบ้านนะครับนี่ เรือกระแชงไทย กระแชงไทยนะครับ ก็ดูกันเล่นมันเพลิน นี่ครับ นี่กระแชง นะครับ นี่ อ้าวดูแล้วกันดูตุ๊กตาตุ๊กตาก่อน <laughs> เพชรวี ส่งนี่โหฝ่าจะส่งได้มาตีไม้ในคำยันมันแตก เคยส่งไปที่ ไปที่ลอสแอนเจลิส ส่งไปที่ลอสแอนเจลิสไปปุ๊บ โอ้ยทำไมมันพังหมดไอ้ตรงเนี้ย เลยต้องมาตีใหม่ เอามาตีเป็นไอ้ลังไม้เลย ลังไม้ นี่ครับ นี่มานี่เป็นลังไม้ใส่ไป ทั้งหมดละ นี่ ไอ้นี่มันไอ้ตุ๊กตานี่ มันขามงองอไว้อ๋อไอ้นี่มันขึ้นตาลบ่อยฮะ ขาได้โกงหมด นี่ครับทุกซอกทุกมุมอันนี้เรือกระแชงนะ อันนี้เรือกระแชง นี่จากเพชรนาวี นะ ก็ นี่แท็กซี่ วิ่งได้ฉิวเลย นะ วิ่งได้ทุกฉิวเลย ครับ ก็สนใจก็มา สนใจก็กินก้างมานะฮะ นะนี่ ครับ ก็ ไม้ <coughs> มงคลทั้งห้า <coughs> นี่ครับ ก็ทำแบบ ประสบการณ์ จากที่เคยอยู่เรือของจริงมานะนี่ เรือยนต์หัวแหลม เรือยนต์หัวแหลม นี่สมัยก่อนอาจารย์จวบอยู่เนี่ยนั่ง ไอ เป็นเรือโดยสารด้วยตอนหลังมาเป็นเรือลาก เป็นเรือลากจูง เป็นเรือลากจูง ก็สนุก นี่ครับ ไปอยู่ที่เรือบางลี่ครับ นี่ก็ฝีมือ ในอู่ของเพชรนาวี ครับ ดูครับ <coughs> ต้องการก็ กินกลางมา แต่บางคนจะบอกว่า3 วันได้ไหมจะส่งเขา <laughs> ไม่มีครับผมไม่มี เรือจริงๆแล้วก็ทำอยู่ทุกวันแต่มันไม่พอที่จะ ทำได้ลักษณะที่ว่า3 วันได้2 วันได้ไม่ใช่ฮะ <laughs> ดูในศิลป์ ครับ หลักเดียว นะฮะ นี่ส่งมาหมดแล้ว นี่ครับ นี่อ้าว หมดแล้วก็คุยกันหอมปากหอมคอแค่นี้แหละครับ ก็ จะคิดจะช่วยสนับสนุน ฝีมือคนไทย ก็ได้เลยครับ ตรงตามเวลา ครับผม รักษาคุณภาพ ก็ขอขอบคุณครับ ทุกท่านที่สนใจก็นู่นละ 0879149364 ครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดี